สักทับกะปอมก่าให่ผมนะครับ ช่างนัท สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้หลังช่างออสครับผมอยู่ศูนย์คูโบต้าอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเฮาครับผมห่างจากนี้ก็ห้าสิบหกสิบโลแล้วครับ ก็นี่แหละครับผู้บักไงครับผมว้ายหลังนี่ว่ามันหลายไร่อยู่ครับ เบิ่งรถผู้บักไงครับผมเอ้ยนี่แหละครับกระดาษแผ่นใหญ่ๆนี่ครับเทคนิคผมมื้อเนี่ย ก็เป็นกระดาษจากร้านขายของชำครับผมนี่ค่อยๆส่องเบิ่ง ก็แมะดีๆแล้วก็ ก็ค่อยๆดึงออกครับผมเพราะว่าถ้ามันเป็นสองเส้นเนี่ย ถ้าหม้องใดมันเป็นซ้ำๆกันเนี่ยมันจะเป็นสองเส้นที่สับขาหลอก เจ้าของครับผมบ่แม่นหยังดอก ก็นี่ก็เทคนิคของช่างนัทเด้อครับเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ ถ้าลอกลายเต็มหลังแบบนี้ครับ โอ้ ปลานิลใหญ่ครับมันนี่ประมาณป๊าดสิบกว่าโลพุ่นล่ะครับเบ้ย กะ ช่างออดเพิ่นก็ ที่สักเสือน่ะบ่ได้มีของขลังอีหยังเด้อครับเพิ่นสักกันสมัยเป็นนักเรียนครับผมเป็นบ่าวแวงเนาะ บ่มีครูบาบ่มีอาจารย์ครับผมบ่ดราม่าเนาะ ก็บอกไปเบิดล่ะครับแบบประมาณนี้กับเพิ่นเป็นวัยรุ่นนะครับตอนนั้นก็ ใส่เครื่องมอเตอร์เครื่องซีดีแล้วครับไทยประดิษฐ์ขึ้นมาเองก็นำกันแล้วครับแต่ก่อนว่ามันคักอยู่ว่าซั่นเทคนิคก็ใส่เข็มเดินเส้นเบอร์เจ็ดครับผมเป็นเครื่อง เค ห้า เนาะไฟก็ หกจุดห้า ครับผม ก็ไล่สดไปช่วงท้ายพุ่นละครับเนี่ย ก็เห็น เอฟ ซี เข้ามาหลายอยู่ครับก็ไล่สดไปนิดนึงครับผมเพราะว่า ถ้าไล่ด่วนหลาย เพิ่นจะ ขิวครับผมเพราะบางคนกับเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่เอาจักประมาณสามสิบนาทีแหละครับพอดี ก็ตึงหนังให้มันได้ครับบ่มีหยังดอกซักนี่ประมาณ เจ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีครับผมก็ แถมให้ไปเลยครับก็คิดแค่เจ็ดชั่วโมงเพราะว่าเพิ่น เลี้ยงน้ำเลี้ยงหยังนะครับผมเลี้ยง เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟช่างนัทก็สามแก้วครับเลี้ยงทั้งร้านนี่ก็ได้ก็ขอบคุณมากๆครับ ช่างออสศูนย์คูโบต้าครับผมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนาะครับผมก็ อึดอีหลีครับก็ใส่ครีมชาไปหาหลอด เป็นหยังแต่จังใส่เพราะว่าเพิ่นบ่เคยใส่ยาชานะครับอยากลองเบิ่ง แต่พอสักอีหลีแล้วนี่โอ้ยครับผมโคตรอึดเลยครับนอนเซยเลยครับ เอียงคางให้ช่างนัทพร้อมครับโอ้ยย่านแต่บ่งาม เอียงที่แรกเห็นเฮาอื้อยากๆแน่ เอียงให้รถครับโอ้ย สุดยอดครับความเบิดนี่บ้าบ่ปากบ่ติงบ่อีบ่อะบ่พักกินข้าวจักชั่วโมงเลยครับ ซัดกันเจ็ดชั่วโมงกว่าเลยต่อไปบ่กินข้าวเที่ยงบ่หยังมีแต่เข้าห้องน้ำ ประมาณ สองสาม รอบนี่แหละครับ ก็โอ้อึดครับอึดจริงๆแล้วก็คือบอกโอ้ห่าหน้าบ่ต้องใส่หรอกครับครีมชาซั่นดอกเพราะว่าสักนี่บ่เห็นดิ้นบ่เห็นหยังเลยต่อไปครับแบบโอ้โคตรอึดครับผมขอบคุณมากๆครับช่างออดที่สรรสร้างผลงานแบบงามๆให้เบิ่งถ้าบ่ถ้าลูกค้าดิ้นนี่งานสิบ่ออกมาดีปานนี้เด้อครับอันนี้ต้องให้เครดิตลูกค้าล้วนๆครับผมนอนนิ่งกิ๊บเลยครับผมผมยังได้มีผลงานงามๆแบบนี้มาปั่น เอฟ ซี เบิ่งครับขอบคุณมากๆครับช่างออดก็แถมผลิตภัณฑ์ม่อนอิงให้ไปหนึ่งซองครับผมก็ไปดูแลหลังสักนะช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีลดอาการระคายเคืองลดอาการคันครับผมแล้วก็ลดอาการอักเสบนะครับดีครับผม สามสี่ มื้อนี่ลอกเลยครับแต่ลงสีลงเงาลงเส้นนี่ก็ยังบ่ฮู้กันครับผมก็ให้ไปเบิดครับบ่ว่าสิลงเส้นลงสีก็แจกให้ลูกค้าไปคนละหนึ่งซองครับผมแล้วก็ได้เสื้อไปโตหนึ่งครับมื้อนี้อ่านำกันเบิดมื้อครับเริ่มเริ่มงานห้าโมงเช้าสักก็แล้ววางหกทุ่มหกทุ่มห้าสิบครับผมถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วครับโอ้ยอึดเติบครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันไหมครับเพราะว่าช่างออดเพิ่นก็จะเร่งให้มันแล้วอยู่เพราะว่าโอ้ยก็ใช้ชีวิตลำบากช่างนัทว่าซั่นถอดเสื้อบ่ได้จักเทื่อหมู่ถามอยู่ว่าซั่นสิเรียนสงกรานต์สงหยังก็บ่ได้ว่าซั่นโอ้ยอยากอายหมู่แต่เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ยโอ้ยหลังผู้บักไงครับเบิ่งแน่พุ่นน่ะเอ้ยสันครับสุดยอดพุ่นเอ้ยนี่ครับขี้กระป๋อมอยู่ฟังนี่ครับเนี่ยขี้กระป๋อมก้าว่าซั่นช่างออดว่าเอ้ากับขี้กระป๋อมก้าคือช่างออดนั่นแหล้ววะนี่ครับประมาณนี้เส้นใส่เข็มเบอร์เจ็ดครับทั้งหลังเลยเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอีกครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ